เย้ยโอ๊ยตกลงบนอะไรว้าวนี่มันอะไรแดงๆเต็มไปหมดเลยโอ้นี่ชายก็ยืนอยู่บนอะไรเนี่ยโอ้โอ้ เอ๊ะ รอบนี้เขาวงกตมีอะไรด้วยแฮะขอลงไปดูข้างล่างนิดหนึ่งชื่อปึ๊บ อะไรน่ะ Beware of dog เอ้ยนี่มันบ้านหมานี่เอ้ยระวังหมาเขาบอกงี้น่ะ ว้าวว่าแต่ทำไมบ้านหมาเยอะจังเลยน่ะมีบ้านหมาตั้งกี่หลังเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้ามีบ้านหมาตั้งเก้าหลังเอ๋แสดงว่าก็ต้องมีหมาเก้าตัวหรือเปล่าเอ๊ะว่าแต่ทุกคนใครเคยเลี้ยงหมาบ้างไหมแล้วแบบว่าต้องมีบ้านให้น้องหมาน่ะเอ๊ะแต่เขาวงกตนี้มีบ้านให้น้องหมาด้วยแสดงว่าต้องมีหมาอยู่ที่นี่แน่ๆเลยน่ะแล้วว่าแต่บรรดาหมาพวกนั้นอยู่ไหนกันนะจะว่าไปมีป้ายเตือนว่าระวังหมาด้วยแต่เอาจริงมันคงไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นหรอกมั้งน้องหมาออกจะน่ารักน่าเอ็นดู เอ๋งั้นชายเกิล ขอส่องดูในบ้านหน่อยละกันเผื่อจะเจอน้องหมาสักตัว เอ๊ะเริ่มจากบ้านนี้ก่อนเลยเข้าไปได้ไหมโอ้โอ้ โอ้เข้ามาแต่ว่าไม่มีหมาสงสัยน้องหมาอยู่ข้างนอกแน่ๆเลยนะ เอ๊ะบ้านนี้มีหมาไหมนะเอ้า เอ้ยมีของเล่นหมานี่ของเล่นหมาลูกหมา เออแล้วทำไมชายก็ต้องเสียงเหินโอ้ยเหมือนได้ยินเสียงหมาอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะโอ้โอ้เหมือนมันเห็นตรงนี้เห็นตรงนี้เย้ยหมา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 โอ้โอ้โอ้ เออ เย้ยนี่มันหมาบ้านี่มันกระต่ายหมาบ้า เฮ้ย ให้ตายเถอะ
นี่แน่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 
โอ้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  บันนี่เธอมาแอบอยู่ในบ้านหมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ฮ่าบันนี่แกล้งชายเกิลน่ะ
โอ้ยตกใจแทบแย่
แทบแย่เลยเหรอ
นี่ดูสิบ้านหมาเยอะแยะไปหมดเลยน่ะเชคก็ว่าต้องมีน้องหมาเยอะแน่ๆเลยเชคก็รักหมามาก
บันนี่ก็รักหมามาก
ว่าแต่ใครรักหมาใครเป็นทาสหมาใครเป็นทาสแมว
บันนี่เป็นทาสหมา
ทาสหมากดหนึ่งทาสแมวกดสอง
ใช่หมาตัวนี้ไหมน่ะโอ้ มันออกมาจากบ้านน่ะ
เอ๋เมื่อกี้เชคก็เข้าไปดูไม่เห็นเจอเลยเอ้า
เข้าบ้านไปแล้วแฮะ
เอ๋
เอ๊ะสรุปมันเอ๊ะ <laughs> ชายเกิลมาดูสิมันเข้าบ้านยังไงน่ะ
ไหนเย้ย
เย้ย แล้วมันหายไปไหนน่ะ
เหลือแต่ประตู
เมื่อกี้หมาอะไรน่ะไม่ทันดูเลยเชียร์
เอ๊
งงมาก
เชคก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
ดูหลังนี้ต่อหลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ก็น่าจะมีหมา
เดี๋ยวเชคก็ขอมุดเข้าไปดู เออ
เออ เข้าเข้าไปเลยเสียงมันดัง <laughs> เออหลังนี้ก็เป็นหมาอีกตัวหนึ่งแฮะ เอ๊ะชายเกิลฉันว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมากนะเคาะดูสิหายไปอีกแล้ว
เอาบันนี่เธออย่าทำลายบ้านหมาสิเผื่อมันเดินเล่นอยู่ในเขาวงกต
โอ้ขอโทษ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  ได้ดูอันนี้สิ โอ้ เจ้าชื่อหมาอะไรน่ะ
เอ๊ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะ เหมือนหมาพิกกี้เลยน่ะ หมาหมู
อืม จริงด้วยแฮะ
เอ๊ะจะว่าไปเขาวงกตนี้มีแต่น้องหมาเต็มไปหมดเลยแฮะเอาเข้าบ้านไปอีกตัวหนึ่งแล้ว
เข้าบ้านไปอีกตัวแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมาดูจะนี้ต่อชายเกิลรู้สึกตลกดีแฮะ
เมื่อตะกี้
เออ เออเข้าไปเลยเสียงดังน่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เออ เออเป็นหมาน่ารำคาญน่ะตัวเมื่อตะกี้
ใช่ใช่ส่วนกรงนี้หมาอะไรน่ะ โอ้
นี่หมาป่า
ตัวนี้หมาธรรมดา ใช่
เฮ้ยอันนี้น่ารักแฮะ
เอ๊ะตัวนี้
ดุหรือเปล่า
ตัวนี้เหมาะจะเป็นหมาที่เป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยเนาะ
<laughs> เออหมามันจะเป็นคนได้ยังไง
เออเข้าบ้านเข้าบ้านเลยโอเคไม่กวนแล้ว นะ
เฮ้ย
<laughs> วันนี้เจอหมาหลายตัวเลยทุกคนชอบหมาตัวไหนบ้างน่ะ
ใช่แต่ว่านี่ฉันลองนับดูแล้วมันมีตั้งเก้าหลังนะบ้านหมาน่ะแสดงว่าต้องมีหมาเก้าตัวแน่ๆเลย
โอ้จริงด้วยแฮะ
เอ๊ะว่าแต่ที่บ้านใครเลี้ยงหมากี่ตัวบ้างน่ะ
บันนี่เลี้ยงชื่อชบา
ชบาเหรอ
เฉาก๊วย
โอ้ เฉาก๊วยต้องเป็นสีดำ
สีนวล
ชบาเฉาก๊วยสีนวล
ใช่มีสามตัว
น่ารัก
น่ารักอยู่แล้วนะน่ารักเบเบ
<laughs> แล้วทุกคนเลี้ยงหมากี่ตัวชื่ออะไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อย
ชื่ออะไรบ้างบอกบันนี่ด้วยนะบันนี่อยากรู้ใช่
เอ๊ะงั้นถ้าเราเจอน้องหมาครบทุกตัวในนี้ฉันจะตั้งชื่อให้ครบเลยน่ะ
ฉันว่าเราต้องแอบก่อนเจคเกอร์เพราะว่าหมามันไม่ชอบให้เราไปกวนมันนะมันอาจจะนอนกลางวันอยู่ก็ได้นี่
อ๋อเออใช่ใช่ใช่แอบส่องแอบส่องอยู่ทางนี้อาจจะเพิ่มเพิ่ม
แอบแอบแอบ หลับไปสักพักใหญ่เลยนะเนี่ยโอ้ชายก็เธอพ่นอะไรอีกแล้วเนี่ยกำแพงชอบพ่นนี่นี่บันนี่พ่นบ้าง
โอ้ ย ใช่ โอ้ย นั่นสิ
เสียงอะไรเอะอะโวยวายเนี่ยขึ้นมาดูสิว้าว
เกิดอะไรขึ้นโอ้
ฮัลโหล
เธอเหยียบขึ้นหน่อยดีฉันไม่เห็นน่ะ
อ่ะบันนี่เห็นแล้ว
ว้าว หมาเต็มไปหมดเลยแฮะ
แล้วไม่น่ารักสักตัวเลยแฮะ
โอ้ เย้ยตกใจหมดเลยน่ะเกิดอะไรขึ้นกับเขาวงกตนี้น่ะที่เราแอบอยู่แสดงว่าที่เราเสียงดังโวยวายกันเมื่อกี้หมามันเลยไม่กล้าออกมาหรือเปล่า
จริงด้วยชายเกิลตัวแต่หมาที่น่ารักน่ารักที่เราเจอตอนแรกไปไหนหมดล่ะ
นั่นนะสินะทำไมเหลือแต่หมาหน้าตาน่ากลัวแบบว่า หลอนมากหลอนทุกตัวเลยแฮะ โอ้ เออ มันนี่เอาไงต่อดีน่ะ
อาการนี้ อย่าให้มันแตกตื่น หมาเป็นสัตว์นักล่า ดูจากแต่ละตัวแล้วฟันแหลมทั้งนั้นเลยนะถ้าเกิดว่ามันเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้
จริง ด้วยแฮะ
เราก็คงที่จะ มีอันเป็นสไปเฮ้ย ไปก่อน
เย้ยไปด้วย
<laughs> เป็นไป เป็นไป
ไปด้วยไปด้วยลาก่อน
โอ้ย กระโดดยากจัง ว้าวมันกัดกันเองแล้วชายเกิลหันไปดูสิ
เย้ย
โอ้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 เจ้าหมา เจ้าหมาถือกล้วยฟัดใหญ่เลยเออ
โอ้
เออ
โอ้โอ้
ต้องงี้สิ ต้องงี้สิ ไอ้ ไอ้ เป็นไงล่ะ
เย้ย
โอโอเค
โดนตามเอ้ยช่วย
ว้าย
ช่วยช่วยตายแล้วตายแล้ว
ว้ายบันนี่โดนหมาผีสิงกิน
เย้ยฉันยังรอดอยู่มันยังตามฉันไม่ทัน โอ้มันนี่ ว่าแต่เธอโดนตัวไหนกินน่ะ
ตัวหมากลายพันธุ์น่ะ
เย้ยเย้ยโอ้
โอ้มันทะเลาะกันใช่ก็มันทะเลาะกันอยู่ปีนขึ้นไปดูปีนขึ้นไปดู
เย้ย มันทะเลาะกันอยู่ โอ้โอ้
นี่ไงทะเลาะกันอยู่โอ้ชายเกิลเธอโดนกระแทก
เยอะ เย้ ยเมื่อเชื่อเราอยากรู้อยากเห็น ก็แบบว่ามาให้เห็นเลยแฮะ
ฮะดีที่วันนี้ตื่น นี่เกิดแล้วนี่เกิดแล้ววันนี้วันนี้ได้เกิดแล้ว
ขึ้นไปดูอีกสักทีสิข้างบนมันเกิดเหตุการณ์อะไร
เกิดเหตุการณ์หมาทะเลาะกัน
โอ้
อย่างนี้เขาเรียกหมาหมู
หมากัด่กัน
เขาบอกว่าหมากัดกันเราอย่าไปยุ่ง
เย้ยเราก็เป็นผู้สังเกตการณ์เอ้ยเอ้
นั่นไง ว้ายเจ้าวูฟจัดการหมาการ์ตูนได้แล้ว
ย อ่ะ
โอ้ชายเกิลเธอโดนกินและโดนเขมือบแล้วว้า
เออ โดนลูกหลง
ยบันนี่จะโดนอีกไหมเนี่ยเชฟเฟิร์ฟกระโดดแบบกระต่ายเฟิร์ฟกระโดดแบบดิจิตอลเฟิร์ฟ
โอ้โอ้บันนี่ มันกลับมาอีกทางหนึ่งแล้ว
ไม่สนไม่รู้ไม่ชี้ที่รู้ๆบันนี่ต้องขึ้นหอคอยก่อน ฮึบ เย้
เฮ้ยเกิดใหม่แล้วแบบว่าดีนะที่มันแบบจัดการกันเองหมดแล้วหรือมันไปอยู่ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้น่ะแต่เธอรีบขึ้นหอคอยรีบขึ้นหอคอย เอ๊ะทางสะดวกเงียบสงบบันนี่เธอเห็นมันอีกไหมน่ะ
โอ้ ชายเกิลเธอมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยบันนี่เห็นเมื่อกี้มัน
มา
เข้าไปใต้ เขาวงกต มันก็หายไป
เขาวงกตใต้ดินเหรอ
หายไปไหนไม่รู้แล้วใต้เขาวงกตนะโอ้ นั่นไงมันไปจัดการตัวอะไรไม่รู้ใต้เขาวงกตนะเมื่อกี้น่ะ
เอ๊ะ
เธอเห็นไหมล่ะ
ฉันเห็นมันขึ้นมาว่ามันไปจัดการอะไรสักอย่าง
โอ้
เอ๊ะ
โอ้นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เย้ย
โอ้ยตัวข้างล่างก็ไปจัดการเอ๊ะมันมีกี่ตัวเนี่ยเริ่มงงแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้
ไปไหนอะ ไปไหนอะหลอน เริ่มหลอนแล้วไปไหน
ฉันเห็นมันหายไปเลย
ว้าวเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
โอ้ย
เข้ามาสิ
ถอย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 
นี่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  นี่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 ว้าย
เย้ ย
ลืมไปว่ามันปีนได้แฮะ
มันกระโดดขึ้นมาสูงมากเลยแฮะ ชึบ
รู้แล้วทางรอดอยู่ไหน
ทางรอดอยู่ไหนนะ
เข้ากรงหมา
โอ้โอเคเลยเข้ากรงหมาเธอเข้ากรงนั้นส่วนฉันจะเข้ากรงนี้ที่เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดงี้เปล่า
เออ
แอบในบ้านหมา
ยมยม
เฮ้ยทุกคนคิดว่าถ้าเราแอบในบ้านหมาแบบนี้หมามันจะ ไม่จัดการเราหรือเปล่า
หมากัด อย่าปล่อยให้หมามันกัดขาของพี่ได้
<laughs>
ของพี่ได้อันนี้
ไม่มีใครเห็น ถ้าเราไม่เห็นหมาหมาก็ไม่เห็นเรา
ใช่อย่าปล่อยให้หมามันกัดขาของพี่ได้
เออ เออเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เย้ย
ว้ายหมาฟัด
เออยา ทำไมมันรู้น่ะ มีตั้งหลายหลัง
โอ้ ลืมไปหมามันมีจมูกที่ดีน่ะ
อ๋อจริงด้วยแฮะ ลืมคิดจุดนี้ไปได้ยังไงกัน
งั้นต้องไปแอบในน้ำ